สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ กรณีคุณดิวอริสราต้องเรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเธอตกเป็นข่าวในหน้าสื่อ อยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็ถูกดราม่าซะส่วนมากด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ทำเอาเจ้าตัวถึงขั้นออกมาตัดพ้อนะครับว่าอยากจะมีความสุขบ้างไม่ได้เลยเหรอหลังจากที่เธอถูกแฟนหนุ่มเซบาสเตียนเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานกลางทะเลทรายนะครับถ้าจำกันได้อะคู่ของคุณดิวอริสรากับคุณเซบาสเตียนเนี่ยโอ้โหมีเรื่องราวดราม่าเรียกได้ว่าทั้งตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้เลยครับถ้าจำไม่ได้ก็เรื่องพลุที่จุดมีการเซอร์ไพรส์แล้วก็ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยด่ากันบอกว่าเสียงดังแล้วก็มีการไปถามถึงว่ามีการขออนุญาตอย่างถูกต้องไหมนะครับเป็นการจุดพลุที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับจน โดนชาวเน็ตบางคนเนี่ยตั้งคำถาม และก็ล่าสุดที่มีสาวเหมือนเป็นเด็กดริ้งเนี่ยออกมาแฉว่าหนุ่มเซบาสเตียนเนี่ยไปกิน แล้วก็ไปจ้างเด็ก PR แล้วก็เบี้ยวเงินไม่จ่ายชักดาบหนีค่าอาหารอะไรต่างๆนานา จนล่าสุดสาวดิวก็ออกมาชี้แจงอย่างตัดพ้อว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วหลายปีทำไมถึงเพิ่งกลับมาขุดมาพูด แล้วก็บอกตรงว่าถึงขั้นตัดพ้อว่า อยากจะมีความสุขบ้างไม่ได้เลยเหรอนะเพราะว่ากระแสดราม่าเนี่ยถาโถมมาหาเธอ บ่อยครั้งมาก นะครับถ้าใครตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหมีแต่ข่าวของดิวอริสราพักหลังนะครับกับแฟนหนุ่มเซบาสเตียนนะครับแต่แน่นอนว่าก็มีข่าวดีสำหรับเธอก็คือแฟนหนุ่มตัดสินใจคุกเข่าขอแต่งงานกลางทะเลทรายเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นซึ่งเจ้าตัวก็ say yes นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณดิวอริสราด้วยนะครับล่าสุดครับเธอน่าจะได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตชาวโซเชียลกันแล้วนะครับคำว่าสก๊อยนะครับหลายคนบอกว่ามีการไปตั้งฉายาถือว่าเป็นสก๊อย Luxury เนี่ยเธอจะโกรธเอาหรือเปล่าไปว่าเธอเป็นสก๊อยนะครับล่าสุดเนี่ยเธอออกมาตอบเรื่องนี้ครับเรียกได้ว่าทำเอาโดนใจใครหลายๆคนเลยก็ได้นะครับหลังจากที่สาวดิวอริสราเนี่ยมีการออกมาเปิดใจถึงฉายานะครับสก๊อย Luxury โดยเจ้าตัวออกมาเปิดใจนะครับว่าชอบฉายานี้สก๊อย Luxury ครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้มีการเปิดเผยนะครับว่าจะไม่ตั้งใหม่แล้วนี่แหละ ดิวก็ชอบนิยามว่าสก๊อยมันก็มีความหมายเป็นเราตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะครับก็อยากจะเตือนใจหลายๆคนที่อยากลองของว่าเรายังเป็นสก๊อยอยู่นะนี่เป็นไงครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอบได้แจ่มจริงๆนะครับได้ใจชาวเน็ตแล้วก็บอกว่าแต่เราใช้ แค่เราใช้ของ Luxury อะไรแบบนี้แล้วก็หัวเราะนะคุณดิวบอกว่าดิวก็จะคิดขำๆอย่างนี้แหละค่ะจริงๆถ้าอยากจะเป็นเห็นดิวเป็นโมเดลดิวก็ยินดีนะครับดิวไม่ค่อยเข้าใจคนที่มองว่าสก๊อยมันทำไมอ่ะมันมีอะไรแล้วยังไงเข้าใจความหมายไหมคะแต่คือทุกคนมันก็มีพัฒนาการของชีวิตตัวเองได้ แล้วเราก็พัฒนาตัวเองได้ บางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบที่โดนเรียกแต่ดิวไม่ติดเรื่องนั้นถ้าดิวจะเป็นความภาคภูมิใจของสก๊อยดิวก็ยินดีนี่ครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นนางฟ้าสก๊อยเลยนะครับตอบแบบนี้เนี่ยนะครับก็ฉายาของเธอคือสก๊อย Luxury นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเธอก็ไม่ปฏิเสธแล้วก็ยินดีชอบฉายานี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับแต่อันดับแรกต้องขอแสดงความยินดีกับคุณดิวนะครับเพราะว่าอีกไม่นานคงจะเป็นเจ้าสาวแล้วนะครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ